ตัวเบลอ ใหญ่ครับได้ โอ้มันออกมา ป๊าบที่โถนั่น ใหญ่โอ้ไอ้เชี่ย ได้ละ มันดีปะ
ได้อะ
โอ้ what the fuck มันใหญ่มากโอ้โห ดูอย่างดีนะโอ้โห
เดี๋ยวอ้าก่อนอ้าก่อน
เมื่ออ้าก่อนกูไหวอยู่ ก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง MTP Mountain Boy แล้วนะครับสงสัยไหมวันนี้มากันแบบมืดๆอย่างนี้เรามาทำอะไรก็คือวันนี้นะครับเราจะมาจับกบกันเราก็มากับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับนี่เพื่อนเรา ดูคือมันหนาวมากตรงเนี้ยดูดิน้ำค้าง ดูน้ำค้าง มันโคตรหนาวเลยเรา แค่ได้ตัวหนึ่งเองนะครับเพิ่งมาก็ได้แล้วตัวหนึ่งเห็นไหม แบบมันอยู่ข้างในนี่เห็นไหมสีขาวๆ เราก็จะหาไปตามทางอย่างนี้เลยนะครับ เราก็รอดูนะครับวันนี้จะได้เยอะขนาดไหน ไม่มีมั้ย
มีอยู่แต่หายากหน่อย
นี่เข้าป่าแบบนี้โอ้ก็เยอะก็ต้องระวังหนามด้วยนะครับโอ้โหดู นี่เพื่อนเจอตัวหนึ่งแล้วครับ ดูว่าจะได้ไหม ได้ครับได้ครับนี่ครับ ใช่ไหม
ได้
นี่ครับโอ้โห
หนังหลังมันฉีกแล้วก็หลุด
ใหญ่ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
เนี่ยมันฉีก
นี่ครับตอนนี้เราก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับไอตัวนี้ยังถือว่าเล็กอยู่ นี่ที่ใส่เราก็ใส่เข้าไปนี่นะครับคลิปนี้บอกเลยห้ามดราม่านะครับก็จะเป็นอันนี้แหละวิถีชีวิตของชาวเด็กดอยเรานะครับก็ตอนกลางคืนอย่างเนี้ยคือเราจะมาออกล่าสัตว์ล่ากบพวกนี้กันคือไม่ใช่ล่าสัตว์แหละล่ากบพวกนี้นะครับก็ หมายเหตุเลยนะห้ามดราม่าเด็ดขาดก็คืออันนี้ก็จะเป็นพิถีชีวิตของชาวเด็กดอยพวกเรานี่แหละนี่เจออีกตัวหนึ่ง ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
เออไม่ได้
ไม่ได้
ยิงยากนิดนึง
อุปกรณ์ที่เราใช้ยิงนะครับก็จะเป็น DIY เองเลยทำเองหมด นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นเหล็กร่วมกับปากกานะครับ เราจะมาดูหน้าที่นี้มีไหมไอ้บับตัวเบลอ ตัวนั้น นั่นอยู่ตรงนั้นเห็นไหมสีขาวๆอยู่นั่น นั่นแหละนี่ตัวนี้แหละ ได้ครับได้ครับนี่ โอ้นี่แหละ ได้มาแล้วครับนี่ใหญ่ซะด้วย
จำไม่ได้มันขาด
นี่โอ้โหแบบมันใหญ่มากดู นี่ใครที่อยากให้เราไปจับกบนะครับก็เพื่อนขอมานี่วันนี้จัดให้แล้วนะครับ ก็มาจับกบให้แล้ว โอ้มันมืดมากข้างๆนี่ไม่เห็นอะไรเลยนี่เวลาเราจะยิงหรือว่าจะหากบนะครับเราต้องหาในมุมแถวๆนี้เห็นไหม นี่มันจะมีน้ำลำธารแบบประมาณนี้เลยหาหญ้าแบบเนี้ย รกๆแบบเนี้ยเรา ไม่ต้องแน่นผมไม่แนะนำไปหาเลยนะแบบมาหาเจอยากมากอะ โอ้ยเหี้ย
มันเกาะตรงนี้
ไม่เจอแล้วมั้ง นี่ตอนนี้ก็ใช้วิธีล้วงนะครับ เมื่อกี้เห็นมันโดดไปตัวหนึ่ง มาจับตอนกลางคืนถือว่าจับง่ายนะครับถ้าจับตอนเช้านี้โอ้โห มี10ตัวได้ตัวเดียว เอานอน นั่นจุดนั้นไอ้เหี้ยนั่นเนี่ยเอาไปไหน อยู่เหรอ
อยู่หรือเปล่า
เพลงเล่า ได้ไหม ได้ โอ้เช่ไอตัวนี้โอ้โหเต็มเลย นี่ได้แล้วนะฮะ นี่ คือนี่มันหน้าหนาวเลยนี่มันหน้าฝนดู โอ้โหมันหนาวมาก นี่ตัวหนึ่ง
มาเยอะตัวแหวก
ทิ้งจี
เนี่ย
นั่น
ทิ้งเช
ได้โดนหัวเต็ม นี่ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้มีไข่อ่ะ
อุ้ยฉันนั่น <laughs> มันดูยากดี
ไอ้ใบไอ้ตาตรงนี้ไอ้เหี้ยเห็น
เห็นเนาะ เห็นไหม
มุมไหม มาดูดิ กูว่าข้างบนนู้นจะมีเยอะกว่านี้อีก ได้ เนี่ยไอตัวนี้คือจับนะครับ เอามือเจ้าเข้าไป มันต้องอย่างนี้สิ ว้าวแม่งปากถึงรองเท้าเลย กูอยากเอาเข้าไปยังไงกูกลัว
นี่มันไม่ทอดแดกน่ากินด้วย แกะกระดองมันออกแล้วล้างตรงกลางอย่างนี้ ครับ
โอ้ยังใหญ่โอ้มันออกมา เนี่ยตอนนี้เราก็เอาตาข่ายที่ใส่กบใส่ปูพวกนี้นะครับมา ดัดแปลงอีกที ให้มันใส่ง่ายขึ้นนะครับเมื่อกี้ก็ มันหลุดหน่อยละมันชำรุดหน่อยแล้วก็แกะมาซ่อมนะครับ นี่เพื่อนเราชำนาญมากกับเรื่องแบบพวกนี้นะครับ ได้ไหม โอ้ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย นี่ครับโอ้โหมันใหญ่มาก โอ้โหนี่ โอ้ไอ้สัตว์โคตรใหญ่ มึงใส่ไว้ดิ นี่โอ้โหแบบใหญ่มาก ใหญ่สุดๆช่องลอดช่องขา ได้ฮะได้ฮะ นี่ โอ้โหนี่ฮะ สไลด์ออกมา นี่ครับไม่ทันอะไรเจออีกแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย โอ้ตัวนี้ถือว่าใหญ่อยู่ ได้เอ้า ไม่ได้ฮะ นี่ฮะไม่ได้เราก็จะทำการล้วงนะครับถ้าล้วงไม่ได้อีกเราก็ปล่อยมันไป อะไรเจออีกอะ นี่เจออีกแล้วฮะ โอ้โหลากอย่างยาวเลย นี่นะฮะ
ใหญ่อยู่
เนี่ยอุปสรรคที่เจอในตอนนี้นะครับก็หญ้าโคตรรกอ่ะ มีกบนี่มีเยอะชัวร์แต่หญ้ารกเกินดูเหยียบเข้าไปแต่ละเท้านี่ แบบหญ้ารกมากดูไอ้บ้าเบลอ เห็นไหมนอนหน้าข้างบนหน่อยหน้า
ป๊าบที่โถเขาพูดเจอแต่อย่างเนี้ยยืนไว้ยืนไว้
โคตรใหญ่เฮีย โอ้ใหญ่จัดนั่น ได้โอ้ไอ้เหี้ย เบลอโอ้ โหนี่ปลดโป๊สูมีเหรอ
โหธรรมดาเนี่ย
โอ้ใส่ไปหน่อย
เป็นชีม้า
มือ
เออโดนชนของ
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บหน่อย
นี่ตอนนี้เพื่อนผมโดนหญ้าที่เมื่อกี้บอกแล้วนะครับมันโดนฉี่มาครับ โอ้นี่ ไหนกลางให้หน่อยดิ
โอ้ย
What the hell เกือบว้าวโอ้เกือบดู เชือดขา โอ้ถ้าเพื่อนไม่บอกนี่เจ๊งเลย แบบได้แพ้กลับบ้านเลยครับอันตรายสุดแล้วนะครับทางเนี่ยคือเนี่ยยิ่งอันตรายยิ่งกบยิ่งเยอะนะครับนี่ก็จะเป็น หญ้าที่เมื่อกี้บอกเลยมันจะเรียกฉีหมานะครับภาษาจีน นี่ตรงนี้ก็มีโอ้โหแบบ เนี่ย ใกล้ๆขาผมเลยนี่ คือเพื่อนมันเดินแบบไม่ระวังเลยนะเดี๋ยวมันจะโดนอีกทีนะฮะ นี่โอ้โหดู มันก็จะค่อยๆแดงเห็นไหม โอ้โห นี่แค่ไม่กี่นาทีเองนะไม่กี่วินาทีเองนะ มันก็เริ่มแดง เหมือนมีนะ เป็นบออย่างนี้ไม่มีไม่ใช่อะ
โอ้ตาถึงเชีย
เยอะไหมโอ้ เยอะโอ้ ไอสัตว์เยอะจริง ได้ไหม
โอ้ยข้างหน้ากูมีตัวนึง
เดี๋ยวกูมาตรงนี้ก่อน โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
เดี๋ยวอ้าก่อนอ้าก่อน
มืออ้าก่อนกูไหวอยู่
ครับ
มันหนีปะ ไอ้เหี้ย ได้มาอีกแล้วนะครับผม
ก็สมมติงอเลยเหี้ย
อันนี้มันไปยากมาก ดูเพื่อนผมจะหาวิธีไปให้นะฮะ คือเขาเข้าป่าพวกนี้เขาเก่งมากฮะ เนี่ยต้องไว้ใจคนนี้เลยครับไปไหนไม่ลงป่าแน่นอนนะฮะ โอ้มีตอไม้ไผ่ให้เราเหยียบด้วย นี่จะเป็นตอไม้ไผ่ให้เราเหยียบ เป็น จุดเป็นจุดเลยนะ จริงฮะนี่ปุบได้ไหม นี่ได้ฮะได้ สไลด์สไลด์ โอเค ตังดาดาดัง Hello motherfucker มันทำไมต้องมาเป็น อาหารของเราด้วย นี่เมื่อกี้ก็ได้แผลมา2แผลมือเนี่ยโอ้โหดูดิ มันโคตรธรรมชาติมากเลย คือได้แผลมา2แผลเลย เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าได้แบบจุยตาถุงนะได้ นี่ครับ ได้อีกแล้วนะฮะ ให้มันโดดขึ้นมาอีกว้าวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โดดแล้วเหรอ ไปทางไหนอะ
ทางเนี้ย มันโดดลงไปอะมันโดดขึ้นมาอีกอะ
จึ๊บ
ไอตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้น
อ๋อ
ไอตัวนั้นโดดเข้ามาเลย ยังอยู่ในนี้ทั้งนั้น
มันใส่โคตรยากไหม ได้อีถุงทิ้งจี
ฮะ
นี่จับได้อีกถุงทิ้งจี
ขึ้นก็ได้
เนี่ยตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังไป จับอยู่ฝั่งนู้นครับได้เหรอ
โอ้โห จะได้เขาตาถุง
โอ้ได้เหรอโอ้ เอามาให้ได้นะเว้ย
พวกมันมีเข้าข้อกินลองดวงหมด
เอา นี่เราไม่แน่ใจว่าจะได้ไม่ได้คือมันต้องได้เพื่อนผมเก่งอยู่แล้วเนาะ ยังไงก็กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจเพื่อนผมให้มันได้กลุ่มในวันนี้
ไอ้เหี้ยมันหลุดมือ
โอ้มันหลุดมือเร็วๆกดไลค์กดไลค์กดไลค์เร็วๆเร็วๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เขานะครับ โอ้โห มันอยู่ฝั่งนู้นคือตอนนี้ไม่เห็นหรอก
ยังเหลือตัวนึง
นี่เพื่อนเราได้1ตัวนะครับ โอ้ what the fuck มันใหญ่มากโอ้โห
ตัวมาเลยคิดที่
มาให้มึงใส่
อ้าวไอ้เหี้ย
กูว่ากูหลุด
สี
ไอจูนี้เลย ใส่ไป
โอเค
what the fuck โอ้โห อย่างดีนะดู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 อย่างดีนะโอ้โห มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน นี่ครับ นี่ได้มาแล้วนะครับตัวที่2เรานะฮะ นี่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาเลยโอ้เบลเลอร์เบลเลอร์ ของดีวันนี้ของดี What the hell ดูดู มันต้องนี่สิ ได้เยอะมากอ่ะ ไป
ไข่ทะลัก เยอะจัด
ของดี ได้ละ
ใหญ่
โอ้ประมาณนี้
ใหญ่อยู่หนูใหญ่อยู่
กูต้องใช้มือ ในการจับ นี่เลยตัวนึงอยู่ไหน
เห็นเหรอ
นั่นแหละ ใส่ใช้มือ ได้ตัวหนึ่ง บีบได้2ตัวไอ้เหี้ย หลุดเฉย ไอ้เหี้ยแค่ได้ตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็เกือบหลุดแล้ว อย่างดีเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เมื่อคืนไม่ได้ปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับหนึ่งเลยแบตหมดสองมอเตอร์ไซค์หายอีก แล้วเราต้องไปตามที่บ้านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมแล้วก็ คือมันเป็นความผิดเราแหละที่เราเอาปักกุญแจทิ้งไว้ใช่ไหมเราต้องแบบไปตามที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลย แล้วก็ นี่แหละเรายังไม่ได้ทำกินนะครับ ใครที่อยากให้เราทำกินหรือว่าทำเมนูอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ ตอนนี้เราก็ ควักไส้แช่ช่องฟิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต้องติดตามชมนะครับ ต้องติดตามชมนะครับ EP หน้าเราจะมาทำเมนูอะไรเกี่ยวกับกบเนี่ยแหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ การแจ้งเตือนของเราเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปสนุกคลิปสนุกคลิปเข้าป่าพวกเนี้ย ก็ต้อง จากลาไปเท่านี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ